สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาสอนทุกคนนะครับตั้งค่า MuMu นะครับว่าทำยังไงนะครับให้มันลื่นนะครับแล้วก็สอนดูสเปคคอมพิวเตอร์นะครับแบบคร่าวๆนะครับว่าดูยังไงนะครับทุกคนมาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับก็ต้องไปดาวน์โหลด MuMu เนี่ยมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้สอนติดตั้งนะครับทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะติดตั้ง MuMu กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจอปัญหาเล่นแล้วมัน lag ใช่ป่ะทุกคนคืออย่างนี้นะครับก็ไปดาวน์โหลดแบบปกตินะเข้าไป Google นะครับแล้วก็พิมพ์ MuMu นะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับอ่าไม่ต้องมี slash นะครับแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ MuMu ลิงก์แรกเลยนะครับแล้วก็มันก็จะมาหน้านี้แหละทุกคนก็ดาวน์โหลดกันให้เรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งกันปกติอันนี้พี่เชื่อว่าทุกคนติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่าเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นหน้าเดสก์ท็อปของพี่เองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปช่องของเรานะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับก็จะได้สองตัวนี้มาใช่ป่ะทุกคนก็จะได้เป็น MuMu Player สิบสอง กับ MuMu Multi Player นะครับทุกคนประมาณนี้ถ้าใครเล่นจอเดียวนะครับเข้าที่ตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากเล่นหลายจอนะครับก็เข้าตรงนี้นะครับอันดับแรกนะครับทุกคนให้เริ่มที่เป็น MuMu Multi Player แล้วกันเพราะพี่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะเล่นมากกว่าหนึ่งจอนะครับทุกคนประมาณนี้นะให้เรานะครับคลิกขวานะครับนะแล้วก็เลือก property นะครับทุกคนที่ตัวนี้นะครับอ่ะเลือก property มันก็จะได้หน้านี้ใช่ปะทุกคนก็ให้เลือกไปที่อันเนี้ย compatibility นะครับทุกคนตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราติ๊กเป็น run admin นะครับจากนั้นกดไปที่ change ดี พี ไอ นะครับทุกคน change ดี พี ไอ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกอันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะอันนี้ก็ apply โอเคประมาณนี้นะครับให้ทำอย่างเงี้ยทั้งสองอันเลยนะครับอันนี้คือพี่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ run admin change ดี พี ไอ นะครับตรงนี้นะครับประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้นะครับอ่ะจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนคืออะไรนะครับทุกคนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรานะครับจะพิมพ์ไปที่ปุ่ม Windows ทุกคนเห็น Windows ตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้นะครับให้ทุกคนไปที่ Graphic Setting นะครับพิมพ์ จี อาร์ นะครับคนมันจะขึ้นว่า Graphic Setting นะครับทุกคนอันนี้พี่บอกก่อนนะครับพี่ใช้เป็น Windows สิบ Home นะครับนะเวอร์ชัน Home นะครับก็ลงไว้นานแล้วนะครับใครใช้ Windows ไม่เหมือนกันเนี่ยพี่ก็อาจจะพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Windows สิบ Home นะครับทุกคนอ่าเมื่อเรามาที่หน้า Graphic Setting ใช่ป่ะทุกคนทุกคนก็จะเห็นเนี่ยมันจะมีแบบนี้ใช่ป่ะเนี่ยจะมีประมาณนี้ใช่ป่ะให้ทุกคนกด browse นะครับตรงนี้นะครับกด browse นะครับแล้วก็ไปที่หน้า desktop นะครับที่เราเนี่ยนะครับ desktop ตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เลือกเป็น MuMu Multiplayer นะครับนี่เลือก MuMu Multiplayer แล้วกด add นะครับปรับเข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้ถ้ามันขึ้นสีแดงเนี่ยเพราะว่าพี่ add ไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ขึ้นสีแดงเนี่ยมันก็จะตกมาอยู่ตรงนี้เว้ยทุกคนเนี่ยมันก็จะตกมาอยู่ตรงนี้จากนั้นนะครับทุกคนกดคำว่า Option ไว้ทุกคนแล้วก็เลือกเป็น High Performance นะครับคือตอนแรกนะครับมันจะอยู่เป็น Less Windows Decline หรือ Power Saving อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับให้เลือกเป็น High Performance นะครับเพราะว่ามันจะเอาการ์ดจอของเราเนี่ยมาช่วยในการประมวลผลนะครับทำให้ตัว MuMu มันลื่นขึ้นนะครับทุกคนอันนี้ก็ทำได้เลยนะครับทั้ง MuMu แล้วก็ Roblox Game Client นะครับพี่ก็ทำเหมือนกันนะครับตรงนี้นะแล้วก็ไปเบ้าตัว Roblox มาเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็กดเป็น High Performance ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับทุกคนก็เปิด Multi MuMu ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนี้พาไปดูตั้งค่าก่อนละกันครับ เดี๋ยวพาไปดูตั้งค่าก่อนอ่ะเปิดขึ้นมาตอบ yes ไปประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เข้ามาครั้งแรกมันก็จะมีแค่อันเดียวนะครับ ทุกคนอันนี้คือพี่ทำไว้หลายอันนะครับ ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกคนประมาณนี้ ตอนแรกจะมีแค่อันเดียวตรงนี้เราสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้พี่จะตั้งเป็นชื่อตัวละครเอาไว้นะครับ ทุกคนเริ่มที่อันแรกนะครับ ทุกคนนะเราก็กดไปที่รูปเฟืองนะครับนี่นะตั้งค่ารูปเฟืองตรงนี้นะครับอ่ะพี่จะมาแชร์ของพี่ว่าพี่ใช้ประมาณนี้นะครับ มาถึงเนี่ยพี่จะเลือกเป็น Direct X Mode นะครับประมาณนี้แล้วก็ตรง ซี พี ยู เนี่ยพี่จะเป็น Custom นะครับ จะเป็น สี่ กับ หก นะครับ หรือว่า สี่ กับ สี่ ก็ได้นะครับ อันนี้พี่เลือกเป็น Best Performance ไปเลยนะครับ ทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ตรงไอ้กราฟิกเนี่ยนะครับ พี่เลือกเป็น Battle Screen Performance นะครับ ทุกคนตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่ามันจะติ๊กไว้อยู่แล้วนะ Force Use อะไรเนี่ย Require Graphic Card นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ขนาดหน้าจอนะครับ เป็น พันหกร้อยคูณเก้าร้อย ดี พี ไอ สองร้อยสี่สิบ ที่พี่ตั้งค่าที่พี่ใช้งานนะครับ อันนี้เป็นความสว่างหน้าจอไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับทุกคน แล้วก็ frame rate เนี่ยพี่ปรับไปที่ ร้อยยี่สิบ จริงๆเนี่ย frame rate เนี่ยมันไม่แสดงผลถึง ร้อยยี่สิบ หรอก แต่พี่ตั้งไปอย่างนั้นแหละ จริงๆเนี่ยการใช้จริงๆเนี่ย frame rate ของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เรา อย่างจอคอมพี่ใช้งานเนี่ยมัน frame rate max สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าพี่เล่นอะไรมันก็ไม่น่าจะเกิน เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจะตั้งเป็น หกสิบ หรือ ร้อยยี่สิบ ตามพี่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ Display Frame Rate อันนี้ถ้าเราติ๊กเอาไว้เนี่ยมันจะโชว์ที่มุมขวาว่าตอนเนี้ยในเกมเรา Display Frame Rate มันเท่าไหร่นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวพี่ติ๊กไว้เพราะว่าจะได้เห็นว่า Frame Rate มันเท่าไหร่นะครับทุกคน อ่ะแล้วก็ตัว Remember this last setting นะครับ Main Window Position ก็คือเหมือนกับว่า สมมุติว่าเราปิดไอเนี่ยสมมุติว่าเราปิดหน้าจอไปแล้วนะครับ แล้วขนาดหน้าจอเนี่ยมันจะจำค่าเดิมเอาไว้อะสมมุติว่าเราปิดอ่ะสมมุติว่าพี่ปิดตอนที่เล่นเกมอยู่แล้วหน้าจอมันประมาณขนาดนี้ใช่ป่ะพันหกคูณเก้าร้อยแล้วเรากดเปิดอีกครั้งเนี่ยมันก็จะ remember ก็คือมันจะจำค่าขนาดหน้าจอเอาไว้นั่นเองนะครับทุกคน ตรงนี้ก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นค่าเดิมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ติ๊กถูกนะครับ Close System Sound นะครับทุกคน แล้วก็ไอตัวโทรศัพท์พี่เลือกเป็น Xiaomi ตรงนี้น่าจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ ทุกคนลองเลือกอันอื่นดูก็ได้นะ ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ พี่ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่ให้ดูนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเกิดโคลนคอที่จอทุยถ้าเกิดว่าเราอยากโคลนจอที่สองจอที่สามเราก็ติ๊กถูกที่จอแรกนะครับ ทุกคน แล้วก็เลือกที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการโคลนเข้าไป ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งนานนะครับอ่ะสมมุติเราใส่สามเนี่ย มันก็จะโคลนอันเดิมมาสามอันเลยนะครับนะเราก็จะเป็น setting เหมือนเดิมหมดเลยนะ รหัสทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการ setting นะครับทุกคน setting คร่าวๆที่พี่ใช้งานประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดถึงการดูสเปคคอมพิวเตอร์กันแบบคร่าวๆดีกว่านะครับ ทุกคนเริ่มนะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกขวานะครับ ที่ตรง taskbar ด้านล่างนะครับเนี่ย taskbar ข้างล่างนะคลิกขวาแล้วก็เลือก Task Manager ตรงนี้นะครับ นี่ Task Manager นะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทุกคนนี่ตัว Task Manager เนี่ยทุกคนน่าจะเปิดเป็นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ Task Manager จริงๆ คีย์ลัดของมันก็คือปุ่ม Control Shift บวก อี เอส ซี นะครับ กด สาม ปุ่มพร้อมกันนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าจริงๆ คลิกขวาตรงนี้ก็ง่ายๆดี อันนี้แล้วแต่คนถนัดละกันนะครับ มันก็จะบอกนะครับ เออ อะไรเราบ้างนะครับ ตอนนี้ ซี พี ยู พี่มันวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แรมพี่วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว Hard Disk พี่เนี่ยไม่ได้วิ่งอะไรไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ตัวการ์ดจอพี่วิ่งอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่หน้าของ performance นะครับ นี่เดี๋ยวดูกันนะครับ หน้า performance นะครับ ก็กดไปที่ ซี พี ยู นะครับ จะเห็นว่า ซี พี ยู ของพี่เนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย นะครับ X Core นะครับ เป็น ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread นะครับทุกคน การที่เราจะเปิดตัว MuMu ได้หลายๆจอนะครับ สิ่งที่สำคัญคืออะไรนะครับทุกคน นี่นะครับง่ายๆเลยก็คือ core ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็น core ตรงนี้ป่ะ อ้าว มันไปไหนแล้ววะ พี่ double click แล้วมันหายวะทุกคน อ่ะทุกคนเห็นเลขแปดเลขสิบหกป่ะ เนี่ยไอตรงเอ่อ logical processor นะครับ ตรงเนี้ยยิ่งเยอะก็คือยิ่งดีนะครับ ไอแปดเนี่ยคือไม่ไอแปดเนี่ยก็ดูไว้ก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะให้ดูตรงนี้เป็นหลักนะ ไอสิบหกเนี่ยนะครับ ให้ดูเลขสิบหก เออคอมเราเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคอมสมัยเก่ามันจะเป็นหนึ่งกับสองอ่าหนึ่งกับสอง หรือว่าสองกับสอง อย่าง Core ไอ เก้า ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ่อเท่าไหร่วะ ถ้า Core ไอ เก้า จะเป็นเท่าไหร่วะ สิบสอง ก็ยี่สิบสี่มั้งถ้า Core ไอ เก้า นะครับ ของพี่มันเป็น แปดสิบหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแรมนะครับก็จะเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ นี่ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนเห็นเปล่าเนี่ย เห็นปะ สิบเจ็ดจุดแปด ทับ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ก็คือแรมพี่เนี่ยมันใช้งานไป สิบเจ็ด กิกนะครับ ประมาณ สิบแปด กิกนั่นแหละ แต่ว่าของพี่ทั้งหมดมัน สามสิบสอง กิกนะครับ ทุกคน ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ ก็ดูได้ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ อ่ะ การ์ดจอจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งดีนะเห็นป่ะ ของพี่มันเป็น แปด กิกนะครับ เนี่ย ไอ จี พี ยู Memory กับไอตรงเนี้ยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ คร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวไอ ไออุณหภูมินะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบสอง องศานะครับ อันนี้คือแบบเปิดแบบห้องแอร์บ้าง พัดลมบ้างสลับกันไปนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสอง องศานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราเปิดหลายๆจอนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคอมเราเนี่ยมันเปิดได้หลายจอนะครับให้ทุกคนลองเล่นไปเลยเว้ย ให้ทุกคนลองเปิดไปเลย สอง จอ สาม จอ สี่ จอก็แล้วแต่ setting ตามที่พี่บอกนะครับ หรือว่าจะลองลดตัวเอ่อ core ซี พี ยู ลงมาก็ได้นะครับ อ่า สมมุติว่าถ้าเกิดไม่ไม่ไหวใช่ปะ อย่างของพี่เนี่ยพี่จะเซตไว้ที่ สี่ ใช่ปะ แปลว่า สี่ สี่ สิบหก อ่ะ พี่อาจจะเปิดได้อยู่ที่ประมาณ สี่ จอนะ สี่ จอเนี่ย ซี พี ยู พี่อาจจะขึ้นไปแบบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน พี่ไม่แนะนำให้ ซี พี ยู ตรงเนี้ยวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ พี่แนะนำว่าเออ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยยังพอรับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันวิ่งแบบร้อยตลอดแล้วไม่ลงมาเลยเนี่ย พี่ไม่แนะนำนะครับ มันจะไม่ไหวนะ คอมมันอาจจะแบบมันจะพังเร็วนะทุกคนนะประมาณเนี้ย ส่วนตัวพี่ก็จะเปิด สองถึงสาม จอประมาณเนี้ย ซี พี ยู ก็จะวิ่งอยู่ประมาณไม่เกิน เก้าสิบ นะครับ ที่พี่ใช้งานนะครับ อ่ะ ก็คือประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนต่อไปนะครับ วิธีการดูเมนบอร์ดนะครับ เผื่อทุกคนอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่ใช้เมนบอร์ดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ให้ทุกคนกดปุ่ม Windows นะครับนะ ปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดนะครับ บวกตัว R นะครับ ทุกคนนะ มันจะขึ้นเป็นหน้า run แบบนี้มานะครับ นี่เห็นปะอ่ะเดี๋ยวพี่ขยับตรงนี้ให้ดูนะครับ อ่ะหน้า run ตรงนี้นะครับเห็นปะเนี่ยหน้า run ตรงนี้นะ วิธีการกดปุ่ม Windows กับตัวปุ่ม R เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นรูปภาพไปให้นะครับ ว่ากดยังไงเผื่อคนไม่รู้ว่าปุ่ม Windows คืออะไร ปุ่ม Windows มันจะอยู่ใกล้ๆปุ่ม Space Bar นะครับนะเออประมาณนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ ดี เอ็กซ์ ดี นะครับ แล้วก็อ่า ไอ เอ จี แบบพี่นะครับ แล้วกดโอเคไปเลยนะครับ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยมันก็จะบอกนะครับของพี่เนี่ยเป็น Windows สิบ Home นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะบอกเป็นตัวเออยี่ห้อเมนบอร์ดด้วยว่ะทำไมรอบนี้มันไม่บอกไม่รู้ว่ะ ปกติไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นยี่ห้อเมนบอร์ดนะเว้ยทำไมมันหายไปวะปกติเนี่ยมันจะมียี่ห้อบอกด้วยนะของพี่มันจะเป็นเอ่อจำไม่ได้แล้วว่า Gigabyte Gigabyte Aorus Elite อะไรสักอย่างเนี่ยที่พี่ใช้งานนะครับเก่าแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็จะบอก processor ซี พี ยู สิบหก อะไรประมาณนี้นะครับ แรม สามสิบสอง นะครับทุกคนแล้วก็ DirectX version เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดไปที่ Display หนึ่ง มันก็จะบอกการ์ดจอนะครับ เป็นเอ่อ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ทุกคนคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ เอ๊ะจริงๆทำไมตรงนี้ไม่ขึ้นวะ เออแอบสงสัยนะ คือรอบที่แล้วเนี่ยก่อนที่พี่ดูรอบที่แล้วมันขึ้นบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นเมนบอร์ดยี่ห้ออะไรนะครับ จริงๆมันจะบอกตรงเนี้ย ทุกคนสามารถเช็คดูได้นะครับ แล้วก็ computer name อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับทุกคนคร่าวๆเนี่ยก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะครับ setting เนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนตรง ซี พี ยู เนี่ยให้ทุกคนลองไปปรับใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือมาเช็คตรงนี้ก่อนอ่ามาเช็คที่หน้า performance ก่อนนะครับว่าตัว ซี พี ยู ของเรานะครับ มันเป็นแปด core สิบหก thread หรือเปล่านะครับเออถ้าเกิดภาษาชาวบ้านเขาเรียกแปด core สิบหก thread นะครับแต่ถ้าเป็น ซี พี ยู รุ่นเก่าๆมันจะแบบเออหนึ่ง core สอง thread อะไรประมาณเนี้ยสอง core สี่ thread อะไรประมาณเนี้ยทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าให้เราดูเลข สิบหก แล้วเราก็มาตั้ง ซี พี ยู ตรงนี้แล้วกันอย่างพี่มันแบบอย่างที่บอกนะ สิบหก core นะครับ สิบหก thread นะก็เลยตั้งเป็น สี่ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะใช้ สอง ใช้ สาม ก็น่าจะเล่นได้ อันนี้ทุกคนลองไป test แล้วปรับใช้งานกันดูนะครับคร่าวๆให้ดู setting ประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะทุกคนหลักๆคลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละเผื่อทุกคนถามหา setting กันนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปใช้งาน Auto Click ที่พี่ใช้งานอยู่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีกว่าตัวเก่าที่เราใช้งานยังไงนะครับทุกคนก็ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ